สำหรับเกมแนว Pixel Art แนวเกมจะเป็นแนว MMORPG นะครับสำหรับใครที่มองหาเกม Pixel Art แล้วก็บวกผสมแนว MMORPG เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถสนับสนุนที่กดสมาชิกนะครับกด Super Thanks หรือว่าจะดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะมีเกมไหนกันบ้างที่จะมาแนะนำกันในวันนี้ก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันอย่างเกมที่มีชื่อว่า Curse of Aros นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่ามันจะไม่มีระบบ add ในหน้าเมนูนะครับเราต้องเข้า map ไปก่อนแล้วก็หากันโดยใช้ map ซึ่ง map ในตัวเกมนี้ค่อนข้างจะใหญ่เลย แล้วก็เป็นเกมแนว Pixel Art เอ็ม เอ็ม โอ ที่จะมี quest ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะครับเนาะ quest ก็จะมีตามหน้ากระดานแล้วก็ของต่างๆเราเนี่ยสามารถซื้อมาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตัวเกมนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเกมเกมนี้ไม่มีคลาสตัวละครนะครับจะเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆแบบเราฟาร์มของหาดาบหาทรัพยากรมาอัปเกรดเกราะอัปเกรดดาบประมาณนั้นแหละ แต่ว่าจะไม่มีคลาสที่เป็นสายเวทนักเวทหรือว่านักธนูไม่มีนะครับเกมนี้ไม่มี แต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าเขาตัดปัญหาส่วนคลาสไปแล้วก็เน้นไปทางการอัปเกรดชุดเกราะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีด่านต่างๆ หรือว่าโหมดต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งโหมดที่ไป dungeon สู้กับ Epic Boss หรือว่าไปสู้กับผู้เล่นก็ได้เหมือนกัน ระบบตัวเกมก็ยังสามารถจัดปาร์ตี้เล่นด้วยกันได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบการซื้อขายดีลของระหว่างผู้เล่นได้ด้วยนะครับใครที่ต้องการขายอะไรยังไง ก็สามารถไปขายกันได้นะครับก็เป็นเกมนึงที่ทำออกมาได้ดี ไม่กินสเปคด้วยนะครับเนาะใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะทีมเราเนี่ยเป็นคนขุดแร่กันบ้างขุดหินกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Grove Stone นะครับสำหรับเกม Grove Stone นะครับจะเป็นเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องไปขุดหินนะครับแล้วก็นำมาผสมหินให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยมีแค่แบบว่าขุดหินผสมหินแล้วก็ตะลุย dungeon ซึ่งในการตะลุย dungeon เนี่ยอาวุธของเราก็คือหินนั่นเองนะครับหินที่เราขุดมาได้ เราก็สามารถนำไปสู้กับ monster ได้ด้วยนะครับก็คือมีแค่การเขวี้ยงหินให้โดน monster ก็แค่นั้นก็พอนะเป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นชิวๆแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับตัวเกมนะครับก็ยังมีการอัปเกรดตัวของพลังโจมตีของหินชนิดต่างๆด้วยนะครับเนาะก็จะทำให้หินของเราเนี่ยมีความสามารถที่แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นตัวเกมก็จะมีระบบการสวมใส่ไอเทมด้วยนะพวกชุดตัวละครอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นแบบแนวตั้งนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยครับก็จะมีหินรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งหินที่เป็นดาวกระจายก็มีให้เราได้ไปเลือกเล่นกันขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเก็บหินมาเยอะเท่าไหร่แล้วก็ผสมหินได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ นั่นเองนะ เกมที่มีชื่อว่า Pixel Knight Online ทู ดี MMORPG นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมมีคลาสตัวละครให้เราเลือกเล่นมากถึง สี่ คลาสให้เราเลือกเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของนักดาบ นักเวท นักธนู หรือว่าจะเป็นนัก assassin ก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ความสามารถเนี่ยเขาจะแตกต่างกันไป ตัวเกมเนี่ยจะเล่นฟาร์ม monster ไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถจัดปาร์ตี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็สามารถแบบทำสงครามปาร์ตี้ก็ได้ หรือว่าเราเนี่ยจะไปสู้กับบอสก็ได้เหมือนกัน ตัวของอาวุธต่างๆเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้ หรือว่าเราจะเก็บ item ตาม monster ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมที่มีชื่อว่า Pixil MMORPG ทู ดี Online RPG นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เราจะลงไปตะลุยในโลกแฟนตาซีนะครับที่ตัวเกมเนี่ยจะมีคลาสให้เราเลือกเล่น ตัวเกมเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือว่าในการเปลี่ยนคลาสของตัวเกมนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนคลาสได้ตลอดเวลาเลย เราจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้นะครับเราเบื่อนักดาบเราก็ไปเปลี่ยนเป็นนักเวทหรือว่านักธนูก็ได้ตามที่เราต้องการเลย ไม่จำเป็นต้องเก็บเวลให้มันถึงจุดสูงสุดก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับตัวเกมเนี่ยจะมี map ที่มันใหญ่ๆแล้วก็ quest ต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเหมือนกัน แล้วก็จะมีระบบกิลด์ด้วยนะครับ สามารถสร้างปาร์ตี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบอื่นๆที่นอกเหนือจากการไปล่า monster ด้วยก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยง ระบบที่สามารถค้าคงค้าของได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้เลยเนาะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีเลยนะฮะ ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกม เอ็ม เอ็ม โอ สุดน่ารักกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Asatia Online นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดมานานแล้วแหละนะครับแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่คนหลายคนก็น่าจะได้ไปเล่นกันเพราะตัวเกมเนี่ยมันจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับจะไม่เหมือนพิกเซลทั่วไป มันจะมีพิกเซลที่จะอัปเกรดขึ้นมาอีก แล้วก็ตัวเกมนี้ก็จะมีคลาสตัวละครให้เราเลือกเล่นเหมือนกันนะครับมีเนื้อเรื่องที่แสนสนุกด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถดวลกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วย ภารกิจต่างๆ ที่เป็นภารกิจใหม่ๆเนี่ยอัปเดตมาให้เราเนี่ยได้เล่นกันทุกเดือนทุกเดือนเลยนะครับเนาะก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมที่ยอดนิยมสำหรับฝั่ง พี ซี แล้วก็มือถืออย่างเกมที่มีชื่อว่า Heartwood Online นะครับสำหรับตัวเกมนี้สามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้นะครับจะสามารถเชิญเพื่อนที่อยู่บน พี ซี มาเล่นกับมือถือได้นะครับหรือว่าเชิญมือถือมาเล่นกับ พี ซี ได้นะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็สามารถเล่นตามคลาสที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยชื่นชอบคลาสแบบไหนเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีมแนว โลกที่มีแต่ป่าหน่อยๆนะครับเนาะแล้วก็สามารถล่า monster ได้แต่ส่วนใหญ่ monster เนี่ยมันจะเป็นสัตว์ป่าซะส่วนใหญ่นะครับ monster ก็อาจจะมีที่แปลกๆไม่มากนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีระบบการ craft item ด้วยนะครับสามารถหาของ craft item ได้ด้วยเหมือนกันนะครับตีบงตีบวกก็ได้นะครับหรือว่าใครที่จะไปหาของบน dungeon ก็สามารถไปหาได้จัดทีมปาร์ตี้หรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะฮะเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ใครหลายคนก็น่าจะชื่นชอบกันอยู่สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Rucoy Online MMORPG นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเลือกคลาสตัวละครได้อยู่สามคลาสตัวละครจะเป็นนักดาบ นักเวท นักธนูนะครับสามตัวนี้นะครับเราเนี่ยสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามต้องการได้อย่างตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็สามารถ เล่นกับเพื่อนได้ หรือว่าจะเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมยังสามารถเล่น พี วี พี เล่นกับผู้เล่นดวลกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ map ภายในเกมเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวเกมก็ยังมีระบบกิลด์ที่เราสามารถสร้างได้นะครับ แล้วก็จะมีการปรับแต่งตัวละครได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะเกมที่มีชื่อว่า Rollum Online นะครับสำหรับเกม Rollum Online นะครับจะเป็นเกมแนว Pixel Art อาร์ พี จี ที่จะมีระบบต่างๆที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ครับจะสามารถเลือกคลาสตัวละครได้สามคลาสเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็เกมเนี่ยสามารถเล่นเป็นแบบ พี วี พี แล้วก็โหมด พี วี อี ได้เหมือนกัน ตัวเกมยังมีระบบการซื้อขายแล้วก็ประมูลบ้านได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมยังมีระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ มีการอัปเกรด มีการประดิษฐ์ของไอเทมนะครับ แล้วก็มีระบบการอัปเกรดเสริมสร้างเวทมนต์ต่างๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับ หรือว่าระบบ rune หรือว่าระบบการหลอมไอเทมนั่นแหละ แล้วก็ตัวเกมนะครับก็จะมีตัวของการสวมใส่ทักษะต่างๆ นอกเหนือจากคลาสตัวละครที่เราได้รับเหมือนกัน แล้วก็การล่าสัตว์ประหลาดภายในตัวเกมนี้ก็มีให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกม Pixel Art เอ็ม เอ็ม โอ ที่สุดแปลกสุดแหวกแนวกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Pony Town นั่นเองนะครับสำหรับเกม Pony Town นะครับจะเป็นเกมที่ไม่ต้องไปทำลาย monster แค่ลงไปอยู่ใน map แล้วก็วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าผู้เล่นแค่นั้นก็พอนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะหลักๆ มันก็จะเป็นการแต่งตัวละครสร้างม้า pony ของเราให้มีความสวยงามตามที่เราต้องการ ซึ่งตัวเกมมันจะมีระบบการแต่งหน้าแต่งตัวอะไรต่างๆมันเยอะแยะมาก แล้วก็ตัวเกมเนี่ยสามารถเลือกแต่งได้ตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ map ภายในเกมค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ จะเป็นเกมที่ไม่ต้องทำอะไรครับเดินวิ่งเล่นใน map ก็พอแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เหมาะสำหรับ สายชิลในการเล่นเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปเล่นเกมนี้กันได้นะเพราะว่าเป็นเกมที่เล่นชิลจริงๆเลยนะครับเนาะเกมที่มีชื่อว่าคากาเล่นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้นะครับจะสามารถเล่นกับ พี ซี ได้จะสามารถเล่นกับมือถือได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีคลาสต่างๆให้เราเลือกมากถึง ห้า อาชีพเลยก็คือถือว่าเยอะมากในเกมแนว Pixel Art แล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายก็ตั้งแต่โหมดที่เป็น พี วี พี แล้วก็จะเป็นโหมด พี วี พี เสริมหรือว่าจะเป็นระบบกิล พี วี พี แบบว่าเอากิลไปสู้กันก็มีภารกิจต่างๆภายในตัวเกมจะมีมากถึง สองร้อย กว่าภารกิจแล้วก็ตัวพื้นที่ภายในตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากๆตัวของบอสต่างๆมีให้เราได้ไปเผชิญหน้ากันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวเกมก็ยังมีตัวของชุดตัวละครชุดอุปกรณ์ต่างๆให้เราสวมใส่ค่อนข้างเยอะมากถึงพันกว่าแบบแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบสัตว์เลี้ยงที่เราเนี่ยสามารถสวมใส่ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว Pixel Art ผสมแนวเอาชีวิตรอดแนวก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไลน์ก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม